สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าหยานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ทางทีมงานในพื้นที่ กำลังดำเนินการ ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจร้องเรียนไปทางเรือนจำพิเศษพัทยา ว่าอาจจะมีการกระทำความผิดละเมิดกฎระเบียบแอบอัดคลิปและนำส่งให้มาดามยิ้มหรือน้องเกรซ แอดมินช่อง YouTube ของลาเต้นำไปตัดต่อทำคลิปลงเพื่อหลอกให้เชื่อว่าลาเต้ไม่ได้โดนจับกุม จริงๆตามข่าว ทั้งนี้พบว่าเมื่อวานผู้หญิงวัยกลางคน สวมกางเกงขาสั้น ขี่รถจักรยานยนต์ไปเยี่ยม ผู้ต้องขัง อีเกต และหลังจากนั้นก็มีคลิประบุวันที่ออกมา สงสัยว่า จะเป็นพี่สาว ที่ชื่อ สุรางครัตน์ ซึ่งยังคงพำนักอยู่ในพัทยา หลังจากที่น้องสาวหลบหนีไป
ตกควายอีกแล้วนะคะตกควายตัวเบอเร่อเบอเร่อเบอเร่อเลยอ่ะ วันที่ 29 ธันวานะคะ ที่น่ารักทุกคน บุรันแต่แต่ ดาบหัก ไปไหนกันแล้วจ้า เล่นให้เยอะๆนะจ๊ะ บอนอบอนอบอนอบุญเรือน้อย พ่วงท้ายมาด้วยใครเอ่ยติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก จับได้แล้วดีใจไหมคะจับเขาได้แล้วดีใจไหมเอ่ยดีใจสิคะนะ
และล่าสุดนั้นทางด้านป้ายานบานตะไทยก็ได้มีการโพสต์ข้อความแล้วนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ผลการตรวจสอบขั้นต้นนะคะ เจ้าหน้าที่ คาดว่าน่าจะอัดไว้ก่อน และมีญาติคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเยี่ยม รับไปส่งต่ออันหนึ่งสืบทราบมาว่า ลาเต้ให้คนที่มาเยี่ยมโทรหาบุคคลหนึ่งซึ่งมีฐานะ และเป็นเจ้าของที่ดิน และลาเต้เคยไปขอเป็นนายหน้าขายที่ดินให้เขา คนคนนี้ เคยช่วยเหลือลาเต้ เสมอๆในช่วงหลังที่ลาเต้เริ่มตกอับ แต่ครั้งนี้ลาเต้บอกกับคนไปเยี่ยมว่า ให้โทรหาลูกสาวมาให้ประกันตัว แต่ให้เบอร์เจ้าของที่ดินคนนี้ไป อีฉันติดต่อเขาไป เลยได้รับทราบเรื่อง ว่าเขาคงไม่ยุ่งเกี่ยวด้วย แค่เคยรู้จักเคยช่วยเท่านั้น เขาได้ติดต่อไปที่พี่สาวของลาเต้อยู่ที่พัทยาได้รับทราบแล้วว่าน้องสาวเข้าปิ้ง อันหนึ่ง อีฉันได้เตือนให้เจ้าของที่ดินคนดังกล่าว ทราบว่าเขาถูกลาเต้เอาชื่อไปอ้างว่าเป็นคนที่ทำงานให้ลาเต้เป็นคนดูแลเอกสารต่างๆในการค้าขายที่ดิน แบบเดียวกับที่อ้างว่า เอมเดอร์เป็นเลขาส่วนตัวนั่นแหละ สมัยสาวๆลาเต้เคยทำงานเป็นพนักงานทั่วไป ที่คลินิกแห่งหนึ่งแถบหาดจอมเทียน ที่มา ที่อวด ว่าเคยเป็นพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนและเมื่อได้สามีคนที่สามที่มีฐานะ ก็กลับไปหานายจ้างเจ้าของคลินิกหลอกจะขายที่หลอกกู้เงินจนเกิดเป็นคดีปลอมแปลงเอกสารคดีแรกที่ลาเต้โดนจับคุมขังแบบครั้งนี้ แต่ประกันตัวออกมาแล้วก็หลบหนีประกันตัว จนกระทั่งมาโดนจับ ในอีกคดีครั้งนี้นี่แหละ และป้ายานได้มีการหยิบแชท ที่ได้มีการแชทกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ โดยทางเจ้าหน้าที่ได้บอกว่า ตรวจสอบเบื้องต้น ผู้ต้องขังเข้าเรือนจำ วันที่ 27 ธันวาคม 2564 ในคลิปเสียงพูดว่าวันที่ 28 ธันวาคม ซึ่งในวันที่ 28 ธันวาคม เรือนจำปิดทำการซึ่งเป็นวันหยุดประจำภาค ที่รัฐบาลประกาศดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ต้องขัง จะมีการเยี่ยม และ ทางเรือนจำก็มิได้มีโทรศัพท์ จึงเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ต้องขังจะอัดคลิปได้ครับ แต่อาจจะมีการอัดคลิปไว้ล่วงหน้าแล้วนำมาเผยแพร่ในภายหลัง เพื่อเป็นการหลอกลวงประชาชน อาจเป็นได้ครับ ยังไงพรุ่งนี้จะตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งครับ และได้มีการตอบกลับข้อความแชทนี้ว่า ขอบพระคุณมากค่ะ ขออนุญาตนำผลการตรวจสอบเบื้องต้นไปเผยแพร่นะคะ ประชาชนจะได้อุ่นใจว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ปฏิบัติหน้าที่แข็งขัน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สุดยอดจริงๆค่ะป้า มีหลักฐานขนาดนี้ พวกนั้นจะแถอีกไหม ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องคลิปเสียงนางก็หลอกได้ แต่พวกฝ่ายเท่านั้น อยากสบายใจแบบนั้นก็ปล่อยไปเถอะค่ะ มีแต่ฝ่าย เท่านั้นที่สนับสนุน พวกมิจฉาชีพเหมือนเหมือนกัน แต่สนใจเรื่องที่พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือกับคนมีเงินมีฐานะมากกว่า อยากรู้นางจะไปอีกท่าไหน อยากรู้คนศีลสูงธรรมะธรรมโมสายนางฟ้า เวลาจนตอกจะดิ้นอีท่าไหน อยากเหลือเกิน ที่จะเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียง คนปกป้องเขาไม่ทำกันนะ พวกทำแบบนี้ ที่เคยเจอ ล้วน มีแต่พวกมีปมด้อยทั้งนั้น สุดยอดเลยครับ แต่ล่าสุด มันพูดวันที่ 29 และมีเนื้อหา เหมือนรู้ความคืบหน้าของแต่ละคนที่เล่นมัน เจ้าหน้าที่อาจคิดว่ามันอัดเสียงล่วงหน้า จากที่เคยมีประสบการณ์เข้าไปเยี่ยมเพื่อนกับทนาย เห็นป้าบอกมีคนเข้าไปเยี่ยมวันนี้แสดงว่าคนคนนี้แอบซ่อนเอามือถือเข้าไปได้ เคยเห็นตอนเข้าไปเยี่ยม จากนั้นก็กดอัดผ่านที่คุยได้ค่ะ คิดว่ามันแอบเอาเข้าไป ต้องแจ้งรายงานลงบันทึกการเยี่ยมค่ะให้ตรวจค้นตัว คนไปเยี่ยมทุกคนที่มาเยี่ยมมัน โดยการ เอาคลิปบอกเขา สามารถแจ้งได้ค่ะ อันนี้เห็นจากที่เขาตรวจคนไปเยี่ยมที่ต้องสงสัยค่ะป้า สุดๆทั้งคนในคุก และเพื่อนนอนคุกของมัน มิจฉาชีพกลุ่มนี้ไม่กลัวบาปกรรมดูถูกดูแคลนเจ้าหน้าที่ของเรือนจำ เหิมเกริมมากๆ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะสวัสดีค่ะ